สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เลิศไหม แม่มาดึกจังกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมถึงใช้คำว่าดึก กี่โมงกี่ยามแล้วคะ พี่เบลสวัสดีพี่เบลถึงสวิตแล้วเหรออุ้ยอินเทอร์เน็ตฉ่ำเนาะ อินเทอร์เน็ตฉ่ำเวอร์สวัสดีคุณปอนค่ะ พี่เบลถึงสวิตแล้วเหรอลูก ใช่แม่กำลังไปเมืองโลซานเลิศเที่ยวให้สนุกค่ะแบบลูกคุณหนูนะคะแบบเก๋ๆค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ดาราเพิ่งประชุมเสร็จนะคะทุกคนดาราเหนื่อยมาก แล้วโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากดาราไม่รู้ว่าดาราจะรับมือกับมันไหวหรือเปล่านะคะ ทั้งจะขายทุเรียนทั้งจะมีโปรเจกต์ใหญ่โอ้ย ทุกคนเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะ สู้ไปค่ะแม่เก่งอยู่แล้วขอบคุณค่ะ ดาราหนึ่งเลิศขอบพระคุณค่ะน้องเพชรเก่งอยู่แล้วสาธุเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ปีนี้ดิฉันมีโปรเจกต์เยอะมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support นะคะคอยกดไลค์กดแชร์คอยให้กำลังใจนะคะทุกคน อยู่กทมค่ะไม่ได้อยู่บุรีรัมย์ค่ะ ต้องทำได้พ่อแม่เป็นคนเก่งขอบพระคุณค่ะตอนนี้ดิฉันประชุมเพิ่งเสร็จตอนนี้ผู้จัดการกำลังประชุมต่อนะคะดิฉันขอตัวลงมาพักเพราะว่าเจอคนเยอะแล้วรู้สึก ปวดหัวก็เลยขอขอผู้จัดการลงมาพักในรถแล้วก็ให้ผู้จัดการขึ้นไปประชุมแทนค่ะ รถไหม พี่เพชรใส่ชุดนี้ใส่ชุดสีนี้สวยขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงพรุ่งนี้พี่เพชรไปโคราชนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์กี่โมงพรุ่งนี้พี่เพชรไปโคราชค่ะ มีงานที่โคราช สวยวันสวยคืนขอบคุณค่ะ ลูกคุณหนูมากค่ะพี่เพชรขอตดได้ไหมคะ โอ้ย ตดแบบไม่มีเสียง ออร่ามากค่ะขอบพระคุณค่ะ จมูกเป๊ะ กราบสวัสดีท่านผู้หญิงใจเย็นค่ะแม่ มีกลิ่นไหมคะขี้ตดแม่ไม่มีลูก กลิ่นอับอับ ตดยังสวยขอบคุณค่ะ มาโคราชกี่โมง เอ่อ ออกจากกทมบ่ายสามถึงโคราชหกโมงเย็นค่ะ เช็คอินเข้าโรงแรม แต่งหน้าทำผมออกไปงานเปิดตัวบาร์โฮสตอนสามทุ่มค่ะ พรุ่งนี้ออกจากกทมบ่ายสามถึงโคราชหกโมงเข้าโรงแรม อาบน้ำแต่งตัวสามทุ่มร่วมเปิดงานบาร์โฮสอันดับหนึ่งของโคราช นะคะ แล้วก็กลับเข้าโรงแรม วันถัดมาตีรถกลับมาที่คลองหลวงมาแจกของ นะคะ มาแจกของให้กับคนคนยากจนค่ะ แม่คือไอดอลขอบพระคุณค่ะ แม่สวยกี่โมงนะคะ เหนื่อยแทนจริงๆค่ะ มาปัตตานีหน่อยค่ะ ไปทำอะไรเนาะที่ปัตตานีเพชรขอเอาขาตั้งกล้องก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องไลฟ์แบบเอาขาตั้งกล้องเราจะ เราจะไม่ต้องถือให้มันเมื่อยมือ แป๊บหนึ่งนะคะ อุ๊ยดีใจที่อ่านคอมเมนต์อ่านค่ะ ไม่อ่านได้ไงล่ะไม่อ่านแฟนคลับก็ไม่รักสิ เป็นผู้หญิงสวยต้องอ่านคอมเมนต์แฟนคลับนะคะ โอเค โอเคค่ะ แม่มีแผนแก้หน้าไหมเอ่อมีค่ะแต่ยังไม่ถึงเวลาค่ะตอนนี้หน้าแม่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะแก้ปากเบี้ยวไหมไม่มีนั้นไม่มีแผนนะคะ เพราะว่าเอ่อ มีความสุขกับปากแบบนี้ค่ะ พี่เพชรอยู่คนเดียวค่ะ หนูเคยเจอแม่ที่ตลาดต้นตาลหรอเสือกเลิศไหมคะตัวจริงแม่เลิศไหมคะ เป็นดาราห้ามตดเออตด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 ไปเถอะ เคยเจอแม่ที่ข้าวเหนียวปีที่แล้วเลิศ มาแอบนั่งในรถไม่ร้อนหรอเปิดแอร์ไว้ค่ะ เจอแม่แล้วสวยมากขอบคุณค่ะ หนูเจอแม่ที่เคปไอแลนด์รังสิต เคปไอแลนด์รังสิตอ๋อ วันที่เขามีเรื่องกันใช่ไหมคะ เจอไลฟ์จริงๆสักทีร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะเอาเพลงอะไรคะ เกิดมาเป็นดาวพรางพราวนะพลา เหล่าดวงดาราเจ้าส่องประกาย ผ่านวันพันปีไม่มีวันไหน เหนื่อยไหมดาว ฉันอยากถามไทยอยากรู้เมื่อมาเป็นดาว ท้อแท้ บ้างหรือเปล่า ตอบหน่อยได้ไหม นี่ การเป็นดาวมันไม่ใช่เรื่องยากและการเป็นดาวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหนึ่งที่คุณต้องมีคือออร่าความเปล่งประกายสอง วุฒิภาวะมันสมองทัศนคติวิสัยทัศน์สามความ friendly ความลูกคุณหนูความไม่หยิ่งไม่เชิด เลิศ เอาเพลงอะไรอีกไหมคะ หิวไหม สุดทานอะไรมาหรือยัง ถ้ายัง ทานข้าวกันหน่อยดีไหม มีเรื่องต้องคุยกับเธอ เรื่องราวไม่สบายใจ ทานเลยอิ่มละเออเลิศ แม่เรียกชื่อน้องปาภาวินีหน่อยค่ะสวัสดีน้องปาภาวินีค่ะ พี่ทำหน้า คอนเซปต์ทุเรียนไหมคะระบายกลิ่นรสด้วยค่ะ อ๋อกลิ่นตดเหรอโอเคเรากลิ่นตดออกก่อน เพลงเมียเช่าค่ะ เสียงคนลวงก็แลกเอานอกผู้เป็นขี้เราพวกทหารฝรั่งใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่เขา คนดีมีสตางค์สวยเวอร์ขอบคุณรู้ฮันต่อ ไปไหนคะดารากำลังจะกลับบ้านค่ะพรุ่งนี้ดาราไปโคราชค่ะ ขอตดอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ย เลิศว่ะ โอ้ยกลิ่นตดเลิศมาก กลิ่นส้มเพิ่งกินส้มไป เลิศเมื่อกี้ทุกคนได้ยินกลิ่นตดชัดไหมคะ ชัดไหมคะเมื่อกี้กลิ่นตด เลิศ ตดได้น่ารักขอบคุณค่ะกลิ่นตดแม่หอมขอบคุณค่ะเลิศเรื่องราวดีๆเวอร์กลิ่นตดแม่หอมมาถึงหนูเลยค่ะเลิศ ไปขี้สิแม่เออกูแค่ปวดตดกูไม่ได้ปวดขี้ค่ะ สงสารแม่ย่านางขอเพลงไม่รักไม่ต้องไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ นี่ ไม่มีเพลงไหนที่กูร้องไม่ได้ค่ะ เป็นห่วงเบาะรถเออแทนที่จะเป็นห่วงกูขี่บนรถ เราเป็นดาราทำดีๆ แทนที่กูจะเป็นห่วงกูกลัวกูไปขี้กลางทาง เป็นห่วงเบาะรถ เบาะทะลุทะลุ ห่วงอะไรที่จะห่วงตูดกูขดากกู ถึงแล้วค่ะลงลงเออแสบตาไหมคะไม่แสบนะคะ คิดถึงพี่เพชรคิดถึงค่ะห่วงชุดใหม่เออเลิศ ทุกคนต่อไปฉันจะเป็นดาต่อไปฉันจะเป็นดาราค่าตัวตอนละสองหมื่นแล้วนะเล่นปีหนึ่งสักสิบตอนโอ้โห เลิศ เพลงไก่ตาฟาง ไม่รู้จักเพลงนี้ค่ะ แม่สระผมยางยางเลยพรุ่งนี้แม่จะต้องไปที่โคราชก่อนแล้วก็พอบาร์โฮสจบจุ๊บแม่ก็สระผม ไม่ตายไม่ของจริงคือเยเพชรขอบคุณค่ะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงอะไรเนาะ ลุคนี้ดีทำไมพี่สวยจังครับขอบคุณค่ะ สวยจริงเหรอเอาดีๆ ไม่ใช่แกล้งชมกูนะ รถออกอย่างคะยังค่ะผู้จัดการดิฉันประชุมอยู่ข้างบนค่ะ ประชุมกับทีมพี่เฟิร์นอยู่ค่ะ ดารารอรับ สารค่ะดาราขี้เกียจขึ้นไปประชุมกับเขา เข้าใจดาราเนาะดังแล้วก็ไม่ต้องขึ้นไปหรอกให้ผู้จัดการประชุมแทนค่ะ อ่านทุกเมนด้วยค่ะเออ เปิดแอร์อยู่ปะคะไม่ได้เปิดค่ะเปิดไม่เป็นค่ะ พี่เพชรได้ปลาวาฬยังครับยังไม่ได้เลยค่ะ ยังไม่มีใครให้ เอาไหมปลาวาฬอุ้ยคนที่เขาจะให้เขาไม่พูดเยอะหรอกค่ะเขาให้เลย อย่ามั่น คนที่เขาให้เขาไม่พูดเยอะค่ะ วันนี้แม่จะทุบสถิติไหมคะสถิติอีหยังเนาะบัดทีนี้ สถิติอีหยัง อยาก support ขอเลข หกศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง สี่สี่หนึ่งเจ็ดพิมพ์ค่ะ หกศูนย์สาม สองเก้าหนึ่ง สี่สี่หนึ่งเจ็ดค่ะ โอ้ยสนุกว่ะ โอ้ย อ๋อ อ่ะ โอ้เลิศ ดารามีแผนอัพนมโอ้ยไม่มีแฟนจะอัพไปทำไมคะ ผัวก็ไม่มี อัพไปให้ใครคะ ทุกวันนี้นมก็สวยอยู่แล้ว ธนาคารอะไรคะ สีม่วงค่ะลูก โอ้ย หาผัวเช่าไม่สะดวกค่ะสะดวกแค่ผัวรายวันค่ะ สะดวกแค่ผัวชั่วคราวค่ะไม่สะดวกผัวเช่า นะคะ อุ๊ยขอบคุณสำหรับน้องหมาค่ะ คุณแม่ขอบคุณนะคะ Thank you so much I love you support หน่อยค่ะแม่หนูจะอะไรคะตัวจริงสวยมากแต่ยังไม่เคยเจอเออเลิศ โยนแล้วนะคะแปดบาทขอบคุณค่ะโยนแล้วนะคะยี่สิบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ค่ะ จริงๆพูดไม่ได้นะคำว่าบาทเนี่ยผิดกฎ เอาเป็นว่าขอบคุณละกันจบ มีข่าวบอกว่าพี่เพชรล้นรถล้มไม่ สวยเหมือนแบงค์พันเออมีงอกหรือยังครับงอกน่าจะขึ้นอีกประมาณอีกสามวันคงมาแล้วค่ะดิฉันเป็นคนที่มีผมงอกขึ้นเร็วมากขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะสวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนค่ะ ใช้อะไรคะหน้าดีขึ้นมากคีเนตค่ะ แต่ตอนนี้คีเนตจะโดนด่าแล้วเพราะว่าเซรั่มหมดละ คุณวีกิจดูอยู่ไหมเนี่ยคีเนตดาเซรั่มดาราหมดแล้วนะคะเสร็จกี่โมงคะเซรั่มอ่ะ ครีมยังมีอยู่ค่ะ เบาะแดงที่เพชรใฝ่ฝันเลิศ ไหว้หนูสิหนูจะส่งปลาวาฬให้ปักหมุดมันขึ้นมา ปักหมุดอีที่พิมพ์ขึ้นมา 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 โอ๊ยปวดตดอีกรอบนึง เดี๋ยวก่อนนะ โอ๊ย โอ๊ยรถ สวยแท้ขอบคุณค่ะ เลิศ ทำไมคนน้อยเออ คนดูหนึ่งพันมันบอกว่าคนน้อย มึงจะเอาคนดูเท่าไหร่คะ คนดูพันหนึ่งมึงบอกว่าน้อย จะเอาคนดูเท่าไหร่คะ อยากสวยแบบแม่ รถอะไรเบาะแดง บี เอ็ม ค่ะ ด้านหลังหน้าขาวแปลกๆนะแม่คืออะไรวะแม่มีเจ้าหลวงยัง แม่ไปไหนคะสวยอ่ะขอบคุณค่ะ มีคน support ยังคะมีแล้วค่ะ มีคน support แล้วค่ะ คิดว่าแม่แม่อยู่อำเภอไหนในบูพี่ไม่ได้อยู่บุรีรัมย์ค่ะตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศแถวแถวเลียบด่วนรามอินทราค่ะ ทุเรียนจะได้กินตอนไหนคะรอซื้อเดือนมีนาคมค่ะ เดือนมีนาคมค่ะ ดาราเบอร์หนึ่ง นะคะรีวิวต่างหูหน่อยค่ะคริสเตียนดิออร์ค่ะ วันนี้แม่สวยมากขอบพระคุณค่ะ สร้างอ๋อทุกคนใครอยากเข้าด้อมฟรีนะคะสแกนที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะสแกนที่คลิปล่าสุดที่โพสต์ไว้ปักหมุดไว้แล้วนะคะเข้าด้อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสแกนเดี๋ยวนี้เลยค่ะคลิปล่าสุดที่ปักหมุดเอาไว้ให้ในช่องค่ะสแกนได้เลยเข้าด้อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สแกนได้เลยค่ะเข้าด้อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะในหน้าช่องนะที่คลิปนะ ไปสแกนได้เลยค่ะแล้วเข้าด้อมได้ฟรีแบบลูกคุณหนูค่ะตอนนี้ในในคนในด้อมน่าจะเกือบ สองพัน แล้วค่ะ นะคะน่าจะเกือบ สองพัน คนแล้วนะคะในด้อมมีลูกฮันเตอร์นะคะเป็นตัวแม่อยู่ในนั้นนะคะคอยควบคุมด้อมนะคะคอยคอยดูแลความสะอาดความสดใสนะคะเข้าด้อมได้เลยนะคะสแกนที่รูปโปรไฟล์นะคะที่ปักหมุดเอาไว้ให้ในช่องค่ะเข้าด้อมได้เลย พรุ่งนี้กูจะแต่งยังไงดีวะที่บาร์โฮสถักเปียยาวดีไหม เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเข้าด้อมได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ สแกนที่โพสที่ดิฉันปักหมุดไว้เลยค่ะสแกนแล้วเข้าด้อมได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ผมจริงค่ะ จะพันแปดแล้วแม่โอเคเข้าด้อมได้เลยค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะกฎกติกาทุกอย่างอยู่ในด้อมเรียบร้อยแล้วนะคะใครเข้าแล้วไม่ค่อยชอบเสียงรบกวนรบกวนปิดเสียงแจ้งเตือนนะ ใครเข้าไปแล้วไม่ชอบเสียงรบกวนนะคะรบกวนปิดเสียงเอ่อรบกวนนะคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ